ก็อยากจะชวนคุยเรื่องวันนี้นะครับ เรื่องร้อนที่สุดก็คือลุงตู่ไม่รู้ว่าเราควรที่จะยินดีกับท่านหรือเปล่านะครับ ที่ นอนบ้านหลวงใช้น้ำหลวงใช้ไฟหลวงโดยที่ไม่ต้อง มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วนะครับลุ้นกันมาหลายวันนะ
ครับก็ต้องดีใจกับท่านด้วยครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าถ้ามามีปัญหาเรื่องตรงนี้ปัญหาใหญ่ที่เหลืออยู่อีกตั้งเยอะแยะนะครับมันก็
ครับ
ไม่ได้แก้เพราะว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับคือเวลาถ้าเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรเนี่ยในระบบราชการของเราเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
มันจะหยุดเรื่องทันทีเลย
อืม
ครับคือกลไกแม้ว่าเขาจะมีอะไรบอกว่าให้รักษาการไปนะครับให้ไปต่อเนื่องจนกว่าจะได้คณะรัฐบาลใหม่สมมติเงี้ยนะครับสมมติต้องมีอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะไม่ทำครับก็จะใส่เกียร์ว่างนะ
ครับ อ่า ครับ เออ
ใช้โทรศัพท์โนเกีย นะครับ
<laughs> โนเกีย
ไม่ทำอะไรละนะฮะ เพราะนั้นก็จะ
โนเกีย โนเกียนี่ไม่ใช่ฟินแลนด์นะโนเกียไทยไทย
ใช่โนเกียไทยแลนด์ฮะโนเกียไทยแลนด์
โนเกียไทยแลนด์
ก็คือไม่ต้องใส่อะไรเลยแล้วก็มันก็จะกลายเป็นอะไรที่อยู่ในจุดนิ่งอยู่กลางมหาสมุทรนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ถูกทอดทิ้งคนก็จะถูกทอดทิ้งไม่ได้มีอะไรช
เออ่
วยเหลือเลยอะไรเงี้ยนะครับเขาถือว่าเอานะอย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อประเด็นนี้นะครับไม่มากวนใจการทำงานของท่านแล้วเนี่ยนะครับปัญหาที่เหลืออยู่นะฮะนั่นน่ะฝีมือท่านล้วนๆเลยครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
คือคราวนี้ที่ยังทำไม่ได้ถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะคุยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงด้วย
ครับ อืม ครับ
<laughs> ที่มันจะอยู่ใน
อืม
list ที่ท่านจะต้องทำให้ได้นะครับ
ครับครับ
ทำไม่ได้อันนี้ก็หมดสิทธิ์แก้ตัวแล้วแหละเพราะว่า
อ่า
ช่วยมันช่วยไปหมดละนะครับ
ครับอืมอืม
ก็เหลือฝีมืออย่างเดียวนะพูดตรงๆนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
ที่ท่าน recruit เข้ามาเอาเข้ามาตอนหลังเนี่ยซึ่งแหมเป็นถึงรองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับ
อืม
ผมช่วงหลังๆมานี้ก็ท่านก็ไม่พูดอะไรนอกจากบอกว่าไอ้โครงการนี้ทำไม่ได้ไอ้โครงการนั้นทำไม่ได้ไอ้โครงการนี้ติดไอ้โครงผมไม่ต้องการฟังว่ามันติดนู่นติดนี่
ครับ ถูกต้อง
ทำอะไรครับ
อ่าฮะครับ
ทำอะไรทำเมื่อไหร่นะครับทำอย่างไรนะครับผล
เออ ครับ
หมายถึงหวังผลอะไรในสิ่งที่คิดไปนะครับไม่ใช่ปฏิเสธนู่นปฏิเสธนี่อะไรสุดท้ายมันก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับ
อ่าฮะ ครับครับอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนอกเรื่องก่อนจะเข้าประเด็นเนี่ยนะครับ วันเนี้ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยที่เป็นคนเคยเปิดประเด็นเรื่องนาฬิกาลุงป้อมเนี่ยนะถ้าอาจารย์จำได้นะนาฬิกาลุงป้อมเนี่ยเปิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาคมเนี่ยไปช้าไงถ่ายรูปครม.ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าแล้วคุณอาคมไปถึงช้าลุงป้อมก็นั่งตากแดดอยู่อ่ะ
ครับ ครับ มันร้อน
ก็ร้อนแดดก็ยกมือขึ้น <laughs> ตากแดดนั่นแหละ
ได้ทั้งแหวน
เจออาคมเข้าไปอย่างจัง
ได้ทั้งนาฬิกา
ครับ